ถ้าคุณเข้าใจหกเรื่องนี้ความสัมพันธ์ของคุณก็จะกลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม จริงๆแล้วครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการดึงความสนใจมันเป็นเกมของการดึงความสนใจ จำไว้ครับเรากำลังอยู่ในยุคที่การเลือกไม่จำกัดทุกคนสามารถเลือกใหม่ได้ตลอดในยุค เก้าสิบ กว่าที่คนจะได้คบกันเนี่ยมันต้องเดินชนกันจริงๆเนี่ยมันต้องได้ พูดคุยได้สนทนากันจริงๆในยุคนั้นแต่ผ่านมาถึงยุคปัจจุบันนี้คนไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจอหน้ากันปัดแอปทีเดียว matching ในเมืองเดียวกันก็เจอกันได้แล้วถูกไหมจำไว้ว่าอะไรก็ตามแต่ที่มัน infinity จะไร้ค่า โทรไปหาก่อนตลอดเวลาทักไปก่อนตลอดเวลาไปหาเขาถึงบ้านอะไรก็ตามแต่ที่มันบ่งบอกว่าฉันเนี่ย infinity กับคุณแบบสุดๆเลยชาวีเนี่ยฉันเนี่ยนะฉันพร้อมกับคุณทุกสถานการณ์ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ฉันพร้อมจะประเคนชีวิตของตัวเองให้กับคุณนะชาวีอาริยาพร้อม ถ้าคุณกระตุ้นความอยากของคนได้คนก็จะยังคงจดจ่ออยู่กับคุณ มีเคสหนึ่งนะครับ inbox มาบอกว่าเนี่ยผมตามครูคมขอขอไปผมทำตามครูคมทุกอย่างนะครับตอนนี้กลับมาอยู่ด้วยกันกับแฟนแล้วนะครับและคุยกันเข้าใจกันมากขึ้นและดูว่าขอไปและดูว่าแฟนตอนนี้เนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะครับผิดจากเมื่อก่อนนะครับ ที่อยู่กับผมตอนเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีความสุขเลยขอบคุณครูคมที่ชี้ช่องทางให้ผมกับแฟนได้กลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม เดี๋ยวครูคมจะบอกว่าทำไง ต้องควบคุมความสนใจของคนหกเรื่องครับสามเรื่องนะครับที่ครูคมจะแชร์หนึ่งคือเรื่องของอารมณ์ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ของอีกฝ่ายได้คุณก็คุมความสนใจคนได้ครับคุณต้องหมั่นถามคำถามลักษณะนี้ชี้นำสมองบ่อยๆ คุณว่าดีไหม เช่นฉันใส่ชุดนี้เนี่ยคุณว่าดีไหม ฉันแต่งตัวแบบนี้คุณว่าสวยไหมอะไรก็ตามแต่ที่ มันเหมือนกับการการถามชี้นำสมองอยู่ตลอดเวลา สมองคนมันจะไม่หยุดนิ่ง ดีไหมสวยไหมหล่อไหมโอเคไหมอร่อยไหมสนใจไหมอะไรต่างๆพวกนี้ครับ อย่าให้สมองของเขาหยุดนิ่ง สองครับ ต้องควบคุมอีโก้ รักที่ดีเนี่ยแล้วคุณจะคุมความสนใจของคนได้เนี่ยคืออย่าทำให้คนมองว่าเราเป็นศัตรู ในบทสนทนาเวลาคุยกัน ควรจะบอกว่าเนี่ยตอนแรกเนี่ยฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าคุณเนี่ย จะเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นขนาดนี้ จนมาตอนหลังเนี่ยเริ่มเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นมากขึ้นฉันรู้สึกว่าฉันเลือกคนไม่ผิดอีกฝ่ายเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดความรู้สึกมีอัตตาและรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญขึ้นมาทันที ที่ตรงไหนที่มนุษย์รู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญจะอยากยืนอยู่ที่ตรงนั้นที่ตรงไหนที่มนุษย์รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสำคัญจะไม่อยากยืนอยู่ที่ตรงนั้น เราต้องทำให้เขาลดอีโก้ลงครับ แต่ความผิดพลาดกันเลยครับเรามักจะไปพูดเช่นฉันบอกแล้วทำไมไม่ฟังฉันเตือนแล้วทำไมไม่ฟังฉันว่าแล้วทำไมไม่ฟังฉันสั่งแล้วทำไมไม่ฟัง สามครับจะเป็นเรื่องบนเตียง คือความรักความสัมพันธ์มันไม่ใช่แค่การคุยกันไงนะครับ แต่มันจะเป็นเป็นเรื่องของการที่คนสองคนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันคนเราหาคู่ชีวิตเอาไว้เย้ายวนใจ ไม่ได้หาคู่ชีวิตเอาไว้เป็นศัตรู คือไหนๆหลายคนก็ดูครูคมอยู่ตอนนี้ครูคมอยากให้คุณได้สาระประโยชน์มากที่สุดนะครับคุมความรู้สึกอันนี้มาจากคอร์สเรียนราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับมันจะมีหกเรื่องนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของคอร์สนะครับไม่ใช่ไม่ได้เป็นทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของคอร์สครับที่คุณต้องรู้ครับ หกเรื่องนี้ให้คุณพิมพ์รัก ตามด้วยเลขหนึ่งครับ เออต้องพิมพ์ที่ต้องพิมพ์ที่เพจนะครับนะขอไปด้วยจริงครับทางนี้นะ พิมพ์คำว่ารักหนึ่งครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ส่งทั้งหมดหกข้อให้กับคุณหลังจากที่คุณพิมพ์อันนี้ได้ฟรีนะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายถ้าคุณคุมได้ ทุกอย่างจะเข้าข้างคุณแต่ถ้าคุณคุมไม่ได้คุณก็จะต้องพึ่งโชคชะตาวาสนา วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียงเจ็ดท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคอมปักหมุดด้านล่างนะครับ